แหมว่าอย่างมาหาเสียง
ที่มันหมดแรงหรือว่าไงวะ เมื่อกี้เห็นกันนาวีมันบุกเอาบุกเอา
นาวีมันตัวเล็กกว่าจีโน่ล่ะเธอมันไล่เลี่ยกัน
นิว คิดหรือเปล่า คิดไปด้วย
แต่แค่น้ำหนักมันอาจีโน่มันน้อยกว่าแต่ความสูงมันไล่เลี่ยกัน ดู โอ้ไม่น่าเห็นก่อนนาวีโดนอยู่แบบ เห็นลูกมัน
ไงล่ะโดนเขาปาดเลย
วันนี้มันถอยเยอะจีโน่ ถอยแล้วก็รอบสนามเลยเห็นไหม
มาไหนขยับแบบไหนทำแบบไหนไหนเพิ่มอะไร
เตะทีนึงแล้วก็ถอย
ทำให้กูโจดูเพิ่มอะไร จำได้ปะเนี่ย
ใครมาวินกับไนท์เหรอ
มาวินกับไนท์
ฮะ จำไม่ได้โอ้โห มานี่ดิ
<laughs> รู้เรื่องค่ะรู้เรื่อง
มานี่ก่อน
ใครนะ ให้เอาตัวรอดให้ได้ก่อน พี่วินโกรธแค้นอะไรนาวีหรือเปล่า
ถาม ถามแล้วอ้อเพิ่งมาใหม่
จังหวะลูกมีสติสวย
บางครั้งวางไหม สามแต้ม
ว่ามันเกะกะ
อันนั้นไม่ใช่
ว่ามันหลบไม่ทัน
เราต้องเก็บเข่าอย่าลากขา เก็บเข่าอย่าลากขา
กันด้วย
ตรงไหนลากขาตรงไหนลากขาคอนเซ็ปต์จังหวะแรกคืออะไร
ไม่กันเลย
ต่อไปต่อไป
แล้วจะหมดเวลาแล้ว
เก็บเข่าหรือยัง
จะหมดเวลาแล้ว
เก็บเข่าลอยหรือยัง
โดนไม่ใช่เหรอ
ไม่มีค้างขาลอยได้เลยสักครั้งเดียว
แล้วแล้ว
นะ
โอ้ย
ไหนไม่มีค้าง เดี๋ยวโดนด้วย โดนด้วยไม่ฟังเนี่ย
เมื่อกี้ไม่ใช่โดนไม่ใช่เหรออีกทีนึง
ให้เก็บเข่าเก็บเข่าพร้อมขึ้นพร้อม
ตอนแรกแต้มขึ้นมาแล้วก็ลดลงไม่รู้อ่ะ
ขาค้างแข็งแรง
อ๋อที่พี่วินบอกไม่โดน
เธอต้องมองดีๆนะเพราะว่าจอมันน้อย
ทำไม่ได้เหรอ
ตอนแรกให้โดน
ทำได้หนูพยายามหรือยัง
จอมันน้อย
หนูทำได้ ไป มาวินเพิ่มขยับหน่อย ไป เก็บเข่าแย็บแย็บเยี่ยมโอเคดีขึ้นเก็บเข่าเก็บเข่าโอเคดีขึ้นเก็บเข่าเก็บเข่าโอเคดีขึ้นดีซ้ายดี
เร็วเร็วเร็ว
ต่อไป
อย่าช้า
นั่นแหละดีขึ้น เก็บดีดี โดนหัวว่ะ
ยกไปไว้ ยกเลย
เอาไป ดีแล้วดีแล้วดีขึ้นแล้ว ถูก ซ้ายหัวถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้ว ได้ได้ได้ถูกถูกเอาไป ลงมาเตะตัวดีดีลงมาเตะตัว จังหวะแรกค้างหัวเช็คเช็คด้วย เช็คด้วย เอาสูงยับทิ่มต่อเอื้อมต่อดี ดีโอเคถูกต้อง
อ๋อไม่
ต่อไป
บีไม่กันเลยอ่ะ
น้องนิวพอมาหาคุณโจ3 แต้ม ไหนโดนลูกนี้ตลอดเลย แขน กลางว่างๆ
ระวัง
ถ้าเสมออีกแล้วไง
ทิ่มเร็วๆหน่อยทิ่มเร็วๆหน่อย
เร็วเร็ว
มันมีวางขาไวๆเตะไวๆลูก เอื้อมไปเอื้อมไปให้ถึงลูก
นาวี ไม่ต้องกอดไม่ต้องกอด
ระวังระวัง
เตะไว้ซ้อมไว้หัวเจอคนสูงกว่าเยอะ
หลอดแล้วจิ้มเลย เออนั่นแหละบีบตัวขึ้นไป
<laughs> กรรมการน่ะ ระวังลูกระวังระวังจะหมดเวลาแล้ว กันไว้ ระวัง
ปล่อยมันไปปล่อยแค่นี้แหละ
มาวินมานี่ดิมานี่มานี่มานี่ มาวินเรา นี่มันเตะไพลินมั้ง เก็บเข่าสูง วางหายไวเขาเห็นกลางหายไว แคนเซิลดีๆยกแขนดีๆดี เช็คเก็บเข่าสูงอีกที่ หาทางได้อีกที่อีกที่โอเค
คุณ
มาวินยังไงมาวินยังไงมาวิน
พี่มาวินหลบหน่อย
แก้กลับยังไง
คุณครับแต่ฉันคุณ
ไหนไหนไหนดูคุณโต
ครับแต่ฉันเรียกชื่อแล้วฉันจำชื่อไม่ได้แล้วหนึ่งคุณครับ
แล้วยกแขนแคบติดหัวมากเกินไป
ให้มาวินไง
ออกมาด้านข้างอีก
ฉันซึมซับแล้วอ่ะ
วิ่งให้ไวหน่อย
ไปนั่งพัก
ไปนั่งพัก ไปนั่งพักติดน้ำนั่งพัก
เช็คด้วยเช็คด้วย มาวินถอนอีกแล้ว โดนลูกนี้กี่รอบแล้วเนี่ย
ไม่ได้นอน
โอ้ย
ยังไม่เลิกหนูยังอยู่ยิมอยู่เลย
มาวิน
นอนแค่นี้เลยใช่ไหม
โดนลูกนี้กี่รอบแล้ว ถอนออกจังหวะถอนออกอะโดนอะ โอ้ยเล่นวงใน ทำหน้าอย่างนี้ไง ทำหน้าสลด แต่ไม่จดจำ ไป
ตลกแต่ไม่จดจำเออ
ออก ถอนอีกแล้ว ระวัง
ไว